วิวทะเลสาบมีเรือพายสไตล์ญี่ปุ่น แถมมีภูเขาด้วย มีหมูกระทะ มีลานกางเต็นท์ มีบ้านพัก แถมยังมีที่จอดนอนได้ด้วย อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง
ใช้ทางลาดไปยังเลี่ยงเมืองชลบุรี
ทั้งหมดที่ว่าเขารวมอยู่ที่นี่ครับ ลานกางเต็นท์ชลบุรี เมาท์เท่นแคมป์ เส้นทางก็ยังมาง่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรี ปักหมุด จี พี เอส มาชลบุรี เมาท์เท่นแคมป์ได้เลยครับ ขับตรงยาวๆมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ พอเจอป้ายเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ขับตรงเข้ามาที่นี่ได้เลยครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดสำหรับคนที่จะเข้าไปเช็คอินลานกางเต็นท์นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปสู่ลานจอดนอน ก็สามารถเลี้ยวขวาแล้วก็ขับตรงเข้าไปเรื่อยๆได้เลยครับ และนี่ก็คือเส้นทางที่จะเลี้ยวเข้าไปยังจุดจอดนอนนะครับ ก็จะให้เห็นวิวตามทางก็จะขรุขระนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอขับได้ตรงไปเลยครับ ทั้งสองข้างทางก็จะเป็นป่าไม้เป็นต้นไม้นะครับ ให้ความรู้สึกสดชื่นและร่มเย็น ขับเข้ามาจนสุดซอยผมก็ได้เลือกจุดจอดนอนตรงนี้ครับที่อยู่ด้านหน้าที่พัก และก็ด้านหน้าเป็นวิวทะเลสาบแล้วก็ภูเขาที่มีต้นไม้อยู่ สองสาม ต้น พอให้ความร่มเย็นได้เป็น อย่างดีนะครับ
Pack my old bag, dreams inside once more. Setting out again, let my heart explore.
ใครไม่สะดวกที่จะกางเต็นท์หรือจะจอดนอนก็สามารถแวะมาพักด้วยการ
Down the endless roads, through the crowd and the signs, but I've never lost the truth of who am I.
จองที่พักได้นะครับ
The wind that whispers as it passes by feels like my heart says
พูดถึงชลบุรี คนก็จะคิดถึงแต่ทะเล จริงๆแล้วชลบุรีเขามีธรรมชาติเยอะกว่าที่คิดนะครับ ทั้งภูเขา แหล่งน้ำ อ่างเก็บน้ำ อย่างเช่นที่นี่ครับ มุมที่หลายคนยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ด้านหลังก็จะมีซิงค์ล้างจานหนึ่งจุด แต่ถ้าเดินเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จะเจอห้องน้ำรวมนะครับ แยกชายหญิงของท่านชายก็จะมีโถ ด้านในก็จะมีฝักบัวและเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ น้ำก็แรงใช้ได้ มีชักโครกสะอาด มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ด้านนอกมีอ่างล้างหน้าแล้วก็ซิงค์ล้างจาน
close to my
ที่นี่เขาตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เขามีรถเข็นให้ยืมนะครับ ส่วนนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ครับ มีทั้งลานหญ้าลานหินริมน้ำนะครับ ใครชอบด้านไหนโซนไหนก็สามารถเลือกและติดต่อเจ้าของได้เลย
someone else to know. Just me and the smile I share within mountain seas.
บรรยากาศตามถนนหนทางหรือแม้แต่ป้ายบอกทางต่างๆนะครับ ก็จะทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ มีหมูกระทะด้วยนะ ในส่วนของจุดเช็คอินก็จะมีของขายร้านชำเล็กๆนะครับ
เป็น
ก็จะมีพวกมาม่าอาหารขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เป็นบ้านพักกระโจมครับ ก็จะมีหลายจุดนะครับใครมากันหลายคนและอยากนอนบ้านพักก็ลองติดต่อดูได้ครับ
Too weak to breathe out.
ที่นี่จะติดทะเลสาบใหญ่แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ลมดีตลอดทั้งวัน บรรยากาศคือแบบว่าไม่คิดว่าตอนนี้กำลังอยู่ชลบุรีเลยนะครับเนี่ย
Farther I go, the clearer I
และสำหรับคนที่อยากจะพายเรือนะครับ ก็อย่าลืมใส่ร่มชูชีพณจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บของมีค่าให้เรียบร้อยก่อนลงเรือทุกครั้งด้วยนะครับ
The more I find a clearer reflection of who's inside. I travel far just to be close to myself. Every road that I've been through leads me back.
โซนนี้จะมีสนามเด็กเล่นและห้องน้ำอีกหนึ่งจุดด้วยนะครับ แล้วก็มีแมวเจ้าถิ่นอยู่หนึ่งตัวนะครับ และสำหรับรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวแนบไว้ให้นะครับ สามารถแคปดูกันได้เลยนะครับผม
Start again. I'm not running, not trying to hide.
สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมอาหารมาเขามีร้านอาหารครับที่นี่อยู่โซนเดียวกับฝั่งที่พายเรือฟรีครับ
The farther I
ในส่วนนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ลานหินติดริมน้ำนะครับ วิวสวยมาก
finding myself.
บรรยากาศรวมๆก็มีทั้งบ้านพักแล้วก็ลานกลางเต็นท์ท่ามกลางบรรยากาศต้นไม้ก็สดชื่นและร่มรื่นกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าที่พักของเราวันนี้ครับ
To me.
มื้อเย็นเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศและก็ธีมของที่นี่ครับ มามาเดสกะมาม่าคลุกแหนมไข่ต้มนะครับ มาที่นี่ไม่เจอความวุ่นวายครับ แต่เจอพื้นที่ที่ให้ใจได้พักจริงๆ บางทีความสุขมันไม่ต้องอลังการก็ได้ครับ มันอาจจะมาในรูปแบบของลมเย็นๆ เสียงน้ำเบาๆ หรือเสียงคนที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันในวันนี้ ถ้าวันไหนชีวิตคุณเหนื่อยเมื่อยล้า ลองเปิดใจให้ธรรมชาติดูสักครั้งนะครับ บางทีคำตอบที่เราตามหามาเป็นเดือน อาจจะซ่อนอยู่หลังภูเขาลูกนี้ แค่หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพ สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปจอดนอนจะไปกางเต็นท์กันที่ไหน
และ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วออกเดินทางไปด้วยกัน
ครับ